บางคนมาถามวัดว่าจะเป็นบาปก็ ก็เป็นบาป เพราะเฮาบ่ได้ทำความชั่ว บ่เดือดร้อนตัวเองบ่เดือดร้อนคนอื่น ความชั่วนี้ คือเดือดร้อนตัวเองและเดือดร้อนคนอื่น เดือดร้อนสิ่งแวดล้อม เดือดร้อนสังคม อันนั้นคือความชั่ว ถ้าเฮาบ่เดือดร้อนไผจะไปกลัว ไผจะว่าให้ยังก็ตาม บางคนจะนุ่งผ้าขาวเสื้อขาว ไปวัด กลัวเปิ้นว่าฮือว่าเป็นซาลาเปา นอกขาวในดำ ก็ปล่อยเปิ้นว่าไปเถอะ เฮาบ่ได้ทำความชั่ว ความชั่วนี้มาเกิดจากร่างกายจากปาก จากจิตจากใจ เอาไปเอามาคนที่ว่าฮือเปิ้นนั่นแหละคือความชั่ว เดือดร้อนเปิ้น ทั้งทั้งที่ตัวก็บ่เดือดร้อนอย่างบ่เติกบ่เคืองอย่างตัวเองก็ไปว่าฮือเปิ้น อันเนี้ยจงรู้สึกตัวว่า กำลังทำความชั่ว จุเปิ้น ส่อเสียด เอากำเหนือไปส่อกำใต้เอากำใต้ไปส่อกำเหนืออันเนี้ย กำลังทำความชั่ว อู้เสียดอู้สี ดามหมาลวดเผียวคนพุ่น อันนี้ฮ้องกันว่ากำลังทำความชั่ว พูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบ กำมันใดที่บอกควรอู้ในทานละกำนั้น อู้ออกมาพูดออกมา อันนี้เปิ้นฮ้องกันว่ากำลังทำความชั่วพูดเพ้อเจ้อ คือว่าไปเลยบ่มีแก่นบ่มีสาร ถามหาข้อมูลบ่มี แต่งเอาขึ้นมา แล้วทำให้คนอื่นเดือดร้อน อันนี้เรียกว่าเพ้อเจ้อ อันนี้ก็กำลังทำความชั่ว กายกำลังจะทำลายเบียดเบียนคนอื่น ก็คือกำลังจะทำความชั่ว กาย ไปเล่นจู้ผัวเปิ้น เมียเปิ้นเพื่อหวังใครได้เงินใครได้ทองกำจัดความใคร่ความอยากของตัวเฮือแล้วเป็นวันๆ อันนี้ก็พึงรู้ว่า กำลังทำความชั่ว ทางกาย ปากกำลัง อาจจะกินเหล้า ก็คิดว่านั่นก็คือความชั่วทางกาย กินเข้าไปแล้วเมาเข้าไปแล้วขับรถไปจนต้นไม้จนเสาไฟฟ้า แล้วหมด ตึงคนตึงรถต้องเข้าโรงยากันเป็นระนาวเพราะเหตุว่ากำลังทำความชั่ว เอาเหล้าเอายาไปเผา อวัยวะทางใน เช่น ปอดกาตับแข็งกา โรคกระเพาะลำไส้กลางอันเนี้ยคือกำลังทำความชั่ว หายมาแล้วยังกินทำอยู่ เพราะใจตกต่ำ ใจยอบใจบ่เข้มแข็งปิกมาหาเหล้าหายาเหลือเก้า เมื่อบักกี่วันนี้บ้านตุลุงนี่ละอ่อนก็หายุสามสิบฝ่าย หมอช่วยบัตานแล้ว กระเพาะหัวหมดแล้วตายหนุ่มตายกำทั้งทั้งที่จะต้องอยู่ไปเมินไปนานอยู่ เพราะใจตัวเองชั่วคิดก็ถูกต้อง เออเมื่อตะคืนนี้ตุลุงได้มีโอกาสโชคดี ทางสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาของจังหวัดเชียงใหม่ได้โทรมาบอกว่า รายการแสงเทียนเสียงธรรมบ่มีไผออกขอนิมนต์ออกแทนเตอะ ตุลุงก็ได้ออกไปแล้วได้ประกาศไปแล้วว่าวันนี้เป็นวันอาสาฬหบูชา มีความสำคัญจังใดที่ชาวพุทธจะต้องมาเวียนเทียนกัน แห่ต้นเตียนวสามตาล แล้วลวดเวียนเทียนกันมีความสำคัญอย่างใด ให้ขอเจิญ ท่านผู้ใหญ่บ้าน กำนัน และ วัฒนธรรมประจำตำบล ที่เป็นประธานสภาวัฒนธรรม และที่ตำบลดอนแก้วนี้ตั้งฮือ หมู่บ้านแถมสองคนสองคน ร่วมเป็นผู้ช่วย ประธานสภาวัฒนธรรม ปลุกระดมละอ่อนกลุ่มหนุ่มสาวและเอกละอ่อนปากัน นำเตียน แห่เข้ามาแล้วก็มาเวียนเตียนกัน ในวันนี้ สักสองทุ่มด้วยกัน วัดบางวัดกำลังเปิดเครื่อง กระจายเสียง เสียงต่ำสายคือพ่อออกแม่ออก ที่อยู่บ้านและกำลังมาตักบาตรในวัดฟัง ขออนุโมทนายินดีโตยเนอ ที่ได้แผ่พระธรรมคำสอน เพื่อให้สังคมเฮาได้มีความรู้ แล้วจะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขบานหวานใจ บ่เบียดเบียนกัน อยู่อย่าง ครอบครัว อบอุ่น ที่ต่างรัฐบาล ต้องการเพื่อมีครอบครัวอบอุ่นบ้านก็อบอุ่น แม่ออกพ่อออกที่ขายเหล้าขายยา ขอเมตตาทำความดีสักวันหนึ่ง ย่างเอาเหล้ามาขายมันจะได้กำไรกี่หมื่นกี่พันกี่แสนขอเมตตาเถอะ เพราะพระพุทธศาสนานี่เกิดก่อนเฮาก่อน ถ้าเฮาขายเหล้าขายยาตัววันนี้ ชื่อว่าเฮามีส่วนร่วม ในการสร้างบาปสร้างกรรมเพราะกินไปแล้วสลิดบดีไปเวียนเตียนก็ ไปยุ่งยะยุ่งยาบขอเมตตากำเนิด เพราะว่าจะเป็นบ้านที่ไหน ที่ได้ฟัง วิทยุที่ตุลงกำลังออกรายการวันนี้เป็นวันสำคัญเจือใด เฮาเวียนเตียนวันวิสาขบูชา แล้วมาเวียนเตียนวันอาสาหปูชาแถม อาสาฬหะ เพราะมีความสำคัญเจือใดตุลุงได้สัญญากับพี่น้องทั้งหลายเมื่อแต่คืนนี้แล้ว เรื่องของเรื่องก็คือว่า เมื่อ พระพุทธเจ้าเกิดมาใหม่ๆเปิ้นบ่ฮ้องพระพุทธเจ้าเตื้อ เปิ้นฮ้องว่าเจ้าชายสิทธัตถะ เป็นธรรมเนียมของพญาเจ้าเมืองแต่ก่อนถ้าลูกก็จายเกิดออกมา เปิ้นจะไปเจิญ หมู่พระฤาษีจีพราหมณ์สมณะที่ออกบวช มาเสวยเอามากินเข้าในเมือง เหมือนกับ มหากษัตริย์บ้านเฮาทำนั่นแหละ เอามา นิมนต์พระเจ้ามาฉันภัตตาหารที่บ้าน ในจำนวนพราหมณ์ทั้งหมด ที่เป็นพระฤาษีจีไพอะไรอย่างต่างๆมีร้อยแปดองค์ สวดเจริญพุทธมนต์ให้เป็นสิริมงคลในเมืองกบิลพัส และในจำนวนร้อยแปดคนนั้น เปิ้นหยุดไว้เหี่ยเจ็ดคน ที่มีวิชาแก่กล้าเก่งๆร้อยกับหนึ่งคนนั้นก็ฮือกับสำนักของไผ่ของมัน ร้อยเจ็ดคนนั้นของฮือปากันมาตวาย ทำนายลักษณะ ของเจ้าชายสิทธัตถะว่าจะเป็นเชื้อใด พราหมณ์ทั้งหมดมาพิเคราะห์แล้วว่าเจ้าชายองค์นี้มีบุญวาสนามากเวลาเกิด ก็แผ่นดินไหว บวกลบคูณหารไป หมุนลัคนาไป อาขอโทษนะ เอาไว้แปดคน ไม่ใช่เจ็ดคนเอาไว้แปดคน พราหมณ์เจ็ดคนที่มีอายุนัก เจ็ดคนแรกเน็ต พยากรณ์ว่าเจ้าชายองค์เนี้ยมีบุญนักสักใหญ่ ถ้าอยู่ครองฆราวาส ปกครองประเทศบ้านเมือง จะได้เป็นจักรพรรดิใหญ่ที่สุดในโลก บ้านน้อยเมืองใหญ่จะเข้ามาสยบ ในพระบารมีของพระจักรพรรดิ ถ้าว่าออกบวชจะได้เป็นศาสดาเอกในโลก พราหมณ์เจ็ดคนแรก ทายว่าจะอี แต่มีพราหมณ์หนุ่มเหลือเปิ้นคนหนึ่ง ชื่อโกณทัญญะ ทายจี้นิ้วเดียวว่าเจ้าชายองค์เนี้ย บวชแน่นอน บ่ครองฆราวาส เพราะไปหันพุทธลักษณะ คือไปหันองค์ติ่นเป็นกงจักร กงจักรวงเดือนนั่นน่ะที่เอาหันเปิ้นเอาเลื่อยไม้นะ องค์ติ่นเป็นห้อยกงจักรอยู่ บวชแน่นอน ว่าอย่างนั้น เนี่ยพอออกแม่ออกตู้ลงขอย้ำแถมน้อย เฮาจ้างโลไปหาตนบุญหั่นตนบุญนี่เกิดที่หั่นที่นี่ อุบาสีวิจัยมาเกิดห้องไผ่มาเกิดห้อง ลุ่มไปใส่เปิ้น อย่าไปนับได้นับไปนะ พอดีๆก่อน ให้รู้ว่าตนใดเป็นตนบุญตนบาปนี่ไปพ่อองค์ตีนเนี่ยก่อน กันเป็นห้อยกงจักเอออันนั้นละร้อยเปอร์เซ็นต์ลุ่มก็ใส่เตอะ แล้วเวลาย่ำนะ โซนตีนกับ อ่า กับใกล้ๆนิ้วตีนนั่นน่ะแล้วบางโอ่งตีนนั่น ยังเป็นเว้าเป็นแหว่งอยู่ อันนั้นฟังงอมเขาใส่เตื้อ พอห้อยตีนครูบาศรีวิจัยห้อยตีนพระพุทธเจ้านี่บนักปะเบาย่ำลงไป ตั้งกลางองค์ตีนนั้น มีหอยนักเต้าเดียวกันอันนั้นคือตนบุญ ก่อนว่าหอยตีนเป็นองค์ขะโลงเหี่ยตีนมด ก็ลอดเหี่ยอันนั้นฟังงอมใส่เตื้อ บางทีก็ไปใจเป็นพระอรหันต์ปลอมไปก็มี ขอฝากพี่น้องทั้งหลายไว้ แล้วจนใหญ่หน้ากาบานมา พระพุทธเจ้าก็ได้ ออกบวชแต่ โกณทัญญะ ผู้เป็นพราหมณ์หนุ่มกว่าเพื่อน จะได้จวนพราหมณ์ทั้งหลายออกบวชโดยปรากฏว่าพราหมณ์ร้อยแปดคนนั้นพากันตายไปเหี่ย เหลือก็ลูก ของพราหมณ์ ในจำนวนแปดคนนั้น ก็เลยจวนกันน่ะ มีพระมีวัปปะภัททิยะ มหานามะอัสสชิ สี่คนออกบวชโดยพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนไปอุปถากที่นั่นตอนนั้นยังเป็นสมณะอยู่ที่สุดมาพระพุทธเจ้ามาปั้มเป่งอดบกินข้าวได้สี่สิบเก้าวัน เพราะคิดว่าการกินข้าวเนี่ยทำให้กิเลสนักก็ยังบ่สำเร็จเตื้อ ในที่สุดมาพระองค์ ย่างจากการบกินข้าวปิกมากินข้าวแทนปัญจวัคคีย์ตั้งห้า โกณทัญญะวัปปะภัททิยะมหานามะอัสสชิปากกันหนี ว่า สมณะองค์นี้บ่สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว เพราะว่ากลับมาเสวยพระกยาหารมากินข้าวอย่างเก่า คลายความเพียรเนี่ยแล้วปากกันหนีไปอยู่ป่าอิสีปตนะมิคทยวัน ละเออพระพุทธเจ้าปั้มเป่งคนเดียว พระองค์หันมาปฏิบัติตั้งใจ ในวันวิสาขบูชาเดือนแปดเพ็งเมื่อเจ้า พระองค์ก็ได้สำเร็จใน อริยมรรคอริยสัจตังสี่ เมื่อสำเร็จเป็นพระอรหันต์เป็นพระพุทธเจ้าแล้วแผ่นดินไหวแผ่นดินคางในครั้งนั้น หูหมด ตึงโลกนี้ตึงโลกหน้าหูกูอย่าง เป็นมนุษย์พิเศษ ที่แรกจะบักเกิดเทศเธอไผ่ฟัง พระพรหมชื่อท้าวสหามบดีพรหมไปขออาราธนาพระพุทธเจ้า เลยตัดสินใจเทศจะเทศเธอไผ่ดีฮะครูบาอาจารย์ที่ไปศึกษาเล่าเรียนหมู่เน้นกิเลสเบาบางแล้ว แต่เสาะหาที่สำเร็จปะปะ แล้วจะไปเทศให้เขาฟังปรากฏว่าปากันตายไปเหี่ยหมด เมื่อล้นปุ่นป่ายมากึดตึงหาบุญคุณของปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ป่านนี้อยู่ที่ไหนพระองค์รับตากำเดียวก็รู้ว่าไปอยู่ป่าอิสีปตนะมิคทายวัน พระองค์ก็มุ่งหน้าเข้าไปสู่ป่าอิสีปตนะมิคทายวัน ปัญจวัคคีย์ทั้งห้ามีโกณฑัญญะเป็นหัวหน้าเปิ้นหันพระพุทธเจ้าที่สำเร็จแล้วเข้ามาปากันมาฟู่จากกันว่าสมณะองค์นี้ ตั้งแต่เฮาหนีมาบ่มีที่เปิ้ง จะมาเปิ้งหมู่เฮาแถมไผจะไปลุก ไผจะไปต้อนรับปล่อยให้เปิ้นมาตามสบายสบาย พอพระพุทธเจ้าไปถึงป่าอิสีปตนะมิคทายวันแล้ว ห้าองค์บ่มีไผยกมือไหว้พระพุทธเจ้าสักคนตะกอนเคยอ้อมอ่อนเคยน้อมประเดี๋ยวนี้มีนิสัยแปลกไป พระองค์ก็รู้ด้วยจิตของตนเอง เลยเปล่งวาจาไปว่าโกณฑัญญะ เวลาเนี้ยเฮาได้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วได้ตรัสรู้ธรรมแล้ว เปิ้นก็ยังไม่เชื่อเตื้อ สองเตื้อสามเตื้อ บอกว่าโกณฑัญญะ เราเคยอยู่ด้วยกันเราเคยโกหกท่านบ้างไหม ตั้งแต่อยู่ด้วยกัน ปรากฏว่า ก็เคยได้ยินพระพุทธเจ้าพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ ก็เลย ยกมือไหว้ยอม พุทธเจ้าก็เทศนาธรรมอริยสัจจะตังสี่ และเทศนาธรรมธรรมจักกัปปวัตตนสูตร โกณฑัญญะเป็นคนแรกได้ดวงตาหันธรรม ในวันนี้เมื่อเจ้าวันมาอาสาหบูชาเนี่ย ก็ออกไม่ออก ในโลกนี้จึงเกิดแก้วดวงที่สามเกิดขึ้น เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วมีธรรมะแล้วแต่บ่มีพระสงฆ์ มีสองดวงเต้าอั้นมีพระพุทธกับพระธรรม วันนี้จึงเป็นวันที่เกิดสังฆรัตนะ คือเกิดพระสงฆ์ขึ้นแถมดวงหนึ่งเรียกว่าแก้วสามดวง ถ้ามีกับพระพุทธกับพระธรรม ก็อยู่บ่ได้เมิน ถ้ามีกับพระธรรมกับพระสงฆ์ก็อยู่บ่ได้เมิน ถ้ามีกับพระสงฆ์มีพระธรรมบ่มีพระพุทธเจ้าก็อยู่บ่ได้เมิน นักปราชญ์บัณฑิตเปิ้นเปรียบว่า เฮาจะตั้ง ก้อนเส้า ตั้งหม้อแกงสองก้อน รับรองว่าประมาณ สี่ก้อนก็นักลำไป บ่มีที่เอา ซุกหลัว มีสามก้อน มีพระพุทธเจ้ามีพระธรรมพระสงฆ์ มันถึงตั้งมั่น ยึดมั่นถือมั่นได้ ปืนที่เอาอิงกันสองบอก มันบ่อิงได้เหมือนกำเดียวปกก้น ถ้าสามบอกนี้ บ่ก้นง่ายๆเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันสำคัญเจื้อใด ถ้าเปิ้นตอบ เมื่อเปิ้นถามเมื่อถามว่าวันนี้เป็นวันเกิดสังฆรัตนะ แก้วดวงที่สามเกิดขึ้นในโลก พระพุทธเจ้าก็เป็นแก้ว พระธรรมก็เป็นแก้วพระสงฆ์ก็เป็นแก้ว แล้วในวันนั้นเองพระพุทธเจ้า เทศนาธรรมแถมสองลืมสามลืม วัปปะภัททิยะมหานามะอัสสชิ ก็ได้หูธรรมตามแผ่น ในวันต่อต่อไป เนี่ยติดตุลุงนำมาเสนอฮือเจ้าปี้นายน้องทั้งหลายฟังว่า พระพุทธศาสนามีความสำคัญเยอะอีก